ดูด่วนบุรีรัมย์มีโอกาสเสียคริสพิมหลังทีมบราซิลจะดึงกลับด้านท่าเรือได้ฮัดสันแทนมาโน่ส่วนทั่วโลกสะใจไทยลีกอาเซียนซัดแมนยูเกิดอะไรขึ้นบ้างติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกผมขอไปเก็บตกควันหลงเกมอุ่นเครื่องนัดพิเศษนะครับระหว่าง ออลสตาร์อาเซียนนะครับ เจอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งออลสตาร์อาเซียนเนี่ยเพิ่งรวมทีมฝึกซ้อมได้ 2-3 วัน แล้วก็ไม่ใช่นักเตะอาเซียนชุดที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็ติดภารกิจ ที่ต้องเตรียมตัวเล่นให้กับทีมชาติของแต่ละชาติแต่ก็ยังมีทีมชาติไทยมีปฏิวัติคำไหมลงเป็นตัวจริงมีวรชิตเบนเดวิดลงเป็นสำรองนะครับมาเลเซียก็ส่งอาเกลโรมาส่วนเมียนมามีหม่องมงดวินจากลำพูนไทยลีกแล้วก็ เวียดนามก็มีตัวแบบสำรองโค้ชเป็นคิมซังซิกซึ่งทำทีมได้ดีนะครับต้องบอกว่าผลการแข่งขันที่อาเซียนออลสตาร์เนี่ย ในออลสตาร์อาเซียนเนี่ยเอาชนะแมนยู1-0เนี่ยโดยได้ประตูจากหม่องมงระวินเนี่ยโอ้โหผลการแข่งขันเนี่ยโด่งดังไปทั่วโลกนะครับคือตอนนี้ชื่นชมทีม ออลสตาร์อาเซียนเพราะว่าเฮ้ยคิมซังซิกเพิ่งทำทีมได้แป๊บเดียว 2-3 วันเหมือนเป็นการรวมตัวเฉพาะกิจด้วยแต่เล่นได้ไม่เป็นรองแมนยูกับการแฟนบอลแมนยูเนี่ยก็ไปด่าแมนยูยับเลยว่าโหนี่ขนาดเขาเพิ่งรวมทีมนะ แมนยูเล่นไม่เอาอะไรแล้วจริงอยู่เกมอุ่นเครื่องแต่มันก็ต้องโชว์อะไรสักหน่อย ไม่ได้มาแพ้แบบนี้มันน่าอาย โอ้ยับครับเมื่อคืนนี้แต่ก็ต้องชมนะครับออลสตาร์อาเซียนทำผลงานได้ดีจริงๆนะครับปฏิวัติคำไหมนี่ เนียนมาก ออกบอลดีเซฟไม่มีพลาดเลยแฟนบอลชมมากกว่าโอนาน่าอีกนะครับโอ้เมื่อวานนี้เนี่ยมันเป็นแมตช์ที่คนพูดถึงเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ปฏิวัติคำไหมเนี่ยประตูจากแบงคอกดีกรีทีมชาติไทยเดี๋ยวจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยลงเจออินเดียแล้วก็เติร์กเมนิสถานนะคุณผู้ชมปฏิวัติเนี่ยมีความสุขมากที่เมื่อวานนี้เก็บ clean sheet จากแมนยูเพราะว่าปฏิวัติเนี่ยเป็นแฟนแมนยู สนไหมครับแมนยูปฏิวัติแทนโอนาน่า ปฏิวัติคำไหมถ่ายรูปกับบรูโน่ ได้ขอลายเซ็นได้ถ่ายรูปกับเนี่ยอูกาเต้อีก หน้าเหมือนกันด้วย น่าจะมีความสุขก่อนจะกลับมารับใช้ทีมชาตินะครับอ่ะนี่ก็เป็นควันหลงหลังจบศึก ออลสตาร์อาเซียนชนะแมนยู 1-0 นะครับโหกลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลกไทยลีกเนี่ย อากิลนาโด มองระวินปฏิวัติมีส่วนสำคัญที่ทำให้ทีมชนะนะ สุดๆครับจากนั้นขยับมาอัปเดตเรื่องราวของการโยกย้าย กันหน่อยครับคุณผู้ชม การท่าเรือนะครับในที่สุดก็มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของเฮดโค้ช ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะได้มาโน่แต่ปรากฏว่ามาโน่เนี่ยเขายังมีสัญญากับกงอันฮานอยและเขาเคลียร์ไม่ได้ เคลียร์ไม่ทันเวลาที่ท่าเรือต้องการ deadline ครับคุณผู้ชมแล้วมันยังมีอีกเยอะซึ่งมาโน่ ถ้าจะกลับไทยมันต้องไปเคลียร์สัญญาตัวเองซึ่งทางฝั่งสัญญาเขามันเยอะมันก็อีกนานกว่าจะเคลียร์ได้อะมันยังไม่หมดง่ายๆ แล้วท่าเรือเขาไม่รอแล้วคุณผู้ชม พี่เอ็กซ์วสพลก็ไปแล้วแล้วท่าเรือเขาต้องเดินหน้าใหม่เขารอไม่ได้แล้วในที่สุดนะครับคุณผู้ชมกุนซือใหม่ของการท่าเรือนะครับ ก็จะเป็นแอนโทนีฮัดสันนะครับที่ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าจะไปประธานเทคนิคของสมาคมใช่ไหมแต่ปรากฏว่าไม่ได้ไปเป็นแล้วนะครับคุณผู้ชม สุดท้ายมาเป็นเฮดโค้ชการท่าเรือ น่าสนใจนะแฟนบอลน่าจะมีความสุขกว่าการที่ตั้งมาโน่แล้วกันเพราะว่าตอนแรกเนี่ยพอมีข่าวมาโน่เนี่ยแฟนบอลท่าเรือนี่ก็ตั้งคำถามเยอะแต่พอเป็นแอนโทนีฮัดสันที่เอาจริงๆคุม BG ไม่ได้แย่ผลงานดีประมาณหนึ่งด้วยนะครับทำให้ BG มี passion ขึ้นมา แล้ว ท่าเรือได้ฮัดสันมาเนี่ยนี่มันคือความอะไร สดใหม่เลยนะเพราะสั้นก็เพิ่งมาทำงานในเมืองไทยได้ไม่นานและอีกอย่าง เขากำลังอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองต่อในไทยลีกเพราะฉะนั้นผมว่าดีลของการท่าเรือที่ได้แอนโทนีฮัดสันมาเนี่ยเป็นดีลที่ ลงตัวแล้วก็น่าสนใจนะ น่าติดตามเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวกันในช่วงต้นเดือนมิถุนายนนะครับสำหรับการท่าเรือกับแอนโทนีฮัดสันนะครับไม่ได้เป็นประธานเทคนิคแล้ว แต่ เป็นเฮดโค้ชการท่าเรือนะครับแอนโทนีฮัดสันเป็นไงแฟนท่าเรือพอใจไหมครับกับการที่ทีมเนี่ยไปดึงแอนโทนีฮัดสันเข้ามา ลองติดตามกันอันนี้ก็น่าสนใจคือมาโน่เขาเลือกตัวมานะแล้วก็ไปดึงตัวมาแต่สุดท้ายไม่ได้มาคุมแต่กลายเป็นฮัดสันมาแต่ผมคิดว่าฮัดสันเนี่ยก็คงจะได้เลือกตัวผู้เล่นเข้ามาด้วยนะครับ ดูท่าเรือกับการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ น่าสนใจจริงๆนะครับ เรื่องของการท่าเรือประมาณนี้แล้วเชื่อว่าแฟนบอลน่าจะเฝ้ารอเกี่ยวกับ การคุมทีมเกมแรกของแอนโทนีฮัดสันนะครับ ก็ให้เขาทำงานเต็มๆอ่ะผมว่าท่าเรือน่าจะมีอะไรใหม่ๆขึ้น จากนั้นขยับไปดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย โอกาสที่จะเสียลูคัสคริสพิม มีพอสมควรแล้วนะครับคือคริสพิมเนี่ยเขาจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ในช่วงปลายปีนี้และอัปเดตนะตอนนี้เขายังไม่ได้มีการต่อสัญญากันออกไปนะคุณผู้ชม เดี๋ยวเดือนมิถุนายนเนี่ยคริสพิมจะเข้าสู่กฎบอสแมน น่าจะปลายเดือนมั้งก็สามารถคุยกับทีมอื่นได้แล้วก็ถ้าทีมอื่นไม่ได้ดึงไปเลยก็รอดึงหลังจบหมดสัญญาก็คือจบปลายปีนี้ ซึ่งตอนนี้ แฟนท่าเรือ ก็แฟนบุรีรัมย์ รอดูแล้วกัน คือผมว่าคริสพิมเขาเพิ่งอายุ30ต้นๆเองคุณผู้ชม แล้วที่สำคัญเขายังอยากอยู่กับบุรีรัมย์แต่ปัญหาตอนนี้คือเรื่องของผมว่าค่าเหนื่อยแล้วกันคือคริสพิมเนี่ยได้ค่าเหนื่อยสูงประมาณหนึ่งแล้วแต่การต่อสัญญาในครั้งนี้ในมุมมองของลูคัสคริสพิมเขาก็มองว่าควรได้เยอะกว่าเดิมเพราะเขาเพิ่งพาทีมเป็นแชมป์แล้วก็เป็นนักเตะที่ฟอร์มดีที่สุดในทีมบุรีรัมย์ก็ว่าได้ เขาอาจจะขอเพิ่มเยอะ มากๆซึ่งถ้ามองในมุมมองนักเตะก็เข้าใจได้เพราะว่า เขาเป็นระดับท็อปของไทยลีกและช่วยทีมได้เยอะเป็นคนสำคัญแต่ถ้ามองในมุมมองสโมสรเนี่ยบุรีรัมย์เขาก็มีเพดานค่าเหนื่อยว่าคนนี้ควรได้เท่านี้อย่างคริสพิมเนี่ยเขาก็ให้เยอะและการต่อสัญญาออกไปเนี่ยถ้าคริสพิมมาขอเยอะมากขึ้นกว่าเดิมแบบเท่า2เท่า จากเกือบ2ล้านเป็น4ล้านเป็น3ล้านเนี่ย บุรีรัมย์เขาก็คงไม่ให้ขนาดนั้นเพราะมันเคยมีเคสอย่างโกลันคาวซิตที่เคยมาขอเยอะมากๆบุรีรัมย์เขาก็ไปหาคนอื่นมาแทนเลยไปเอาปีเตอร์ซูอะไรมาแทนเพราะเขามองว่าคนหนึ่งเนี่ยควรได้ประมาณนี้เพราะฉะนั้น ถ้าคริสพิมจะอยู่กับบุรีรัมย์ต่อผมว่าก็ต้องคุยสัญญาให้ลงตัว คือถ้าเกิดไปเรียกเยอะบุรีรัมย์เขาก็พร้อมปล่อยให้หมดสัญญาหรือพร้อมปล่อยเลยถ้าเกิดทีมบราซิลเอาเนี่ยมีทีมมาทุ่มสักหน่อยเนี่ยบุรีรัมย์ก็พร้อมปล่อยเลยเพราะว่าทีมอย่างบุรีรัมย์เดี๋ยวเขาก็ไปหาคนอื่นมาแทนก็มีข่าวกับโรเบิร์ตซูก็เล่นตำแหน่งตัวรุกได้หมดเกรดโปรไฟล์ก็ดี ใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นบุรีรัมย์เขาก็สามารถหาคนใหม่ได้ทันทีถ้าเกิดคริสพิมยังขอเยอะขึ้นเพราะฉะนั้นหลังจากนี้จับตาดูผมว่าหลังจบฟุตบอลลีกครับรอบชิงน่าจะมีการพูดคุยกันอีกหนึ่งทีคุณผู้ชมคือตอนนี้ไม่แปลกใจที่ข่าวคริสพิมว่าทีมบราซิลทีมยักษ์ใหญ่ให้ความสนใจเพราะเอเย่นเขาปล่อยข่าวเพราะนักเตะของเขากำลังจะเข้าสู่กฎบอสแมนไง เขาก็ต้องหาทีมรอให้นักเตะแต่ถ้าเกิดมาคุยกันอีกรอบแล้วมันลงตัวคริสพิมที่บอกว่าอยากอยู่กับบุรีรัมย์ต่อเนี่ย ถ้าเขารับข้อเสนอบุรีรัมย์ได้เขาก็จะได้อยู่ต่อเพราะฉะนั้นแฟนบุรีรัมย์จับตามองเชื่อว่านี่เป็นนักเตะที่แฟนบอลบุรีรัมย์อยากให้อยู่ต่อเพราะอะไรรู้ป่ะอายุยังไม่เยอะและที่สำคัญคือ เป็นคนที่รักทีมบุรีรัมย์และเก่งมากๆด้วย มาตอนแรกคือว้าวตอนนี้ก็ยังคงเล่นได้มาตรฐานที่สุดยอดมาตรฐานดีกว่าบิโซลี่ด้วยไง เพราะฉะนั้นรอติดตามจับตาดูให้ดีเกี่ยวกับเรื่องราวของคริสพิม ถ้าไม่ได้ไปต่อก็ไม่ได้แปลกใจ เพราะเขาคงเรียกสูงมากๆแต่ถ้าได้ไปต่อแสดงว่าคริสพิมเนี่ย รักบุรีรัมย์มากแล้วก็ขยายสัญญาออกไป ผมว่าคริสพิมถ้าเกิดย้ายจริงๆคงไม่ได้อยู่ในไทยลีกหรอกคงไปเล่นลีกที่สูงกว่าลีกที่ให้เงินเดือนเยอะกว่า เพราะว่าไทยลีกไม่มีใครจ่ายลูคัสคริสพิมได้แน่นอน ราคาขนาดนี้นะมีทีมหนึ่ง BG จ่ายไหวแต่ BG ก็ไม่น่าจะจ่ายนะครับคุณผู้ชมอ่ะเรื่องของคริสพิมก็ประมาณนี้ อัปเดตหลายๆเรื่องส่วนเมืองทองผมอัปเดตให้แบบจะเต็มแล้วครับในไลฟ์สดเมื่อคืนนี้ก็ไปย้อนดูกันได้ผมว่าเมืองทองในยุคของโค้ชอ้นกับบทสัมภาษณ์ที่ออกมาที่บอกเลยว่าเขาจะทำทีมให้ดูสนุกครอบครองบอลแล้วก็พร้อมให้โอกาสนักเตะไทยเมืองทองยุคใหม่ยังไงก็น่าติดตามครับผมเชื่ออย่างนั้นแล้วคุณผู้ชมล่ะคิดเห็นยังไงอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้นะขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมแล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ